สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการสร้างผังองค์กรนะครับ โดยผมจะใช้ผังองค์กรรูปนี้นะครับ มาใช้เป็นแบบอย่างในการนำเสนอนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็จะเปิด Microsoft PowerPoint ขึ้นมาก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ไปคลิกขวาในสไลด์แรกนะครับ เลือก Layout นะครับ แล้วเลือก Blank ต่อไปนะครับผมต้องการจะสร้างผังนะครับ ผมก็ไปที่ Insert เลือก Smart Art ก็จะมีรูปแบบมาให้เราเลือกมากมายนะครับ ที่เป็นของ Smart Art Graphic เนี่ยนะครับ แต่ว่าเราต้องการจะสร้างผังองค์กรนะครับ ดังนั้นเราไปเลือกที่ Hierarchy นะครับคำนี้นะครับ แปลว่าการจัดระบบตามลำดับขั้นนะครับ ก็คือเราจะใช้หัวข้อนี้ครับ มาใช้ในการทำผังองค์กรนะครับ ก็จะมีรูปให้เลือกมากมายนะครับ ว่าเราต้องการจะสร้างผังองค์กรแบบใดนะครับ เช่น ถ้าผมต้องการรูปนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไป รูปนี้นั้นก็จะมีตำแหน่งแล้วก็มีชื่อไว้สำหรับพิมพ์โชว์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรูปนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ เราจะเลือกรูปใดก็เลือกเอานะครับ ดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ย ผมจะต้องใช้รูปแรกนะครับ ดังนั้นผมไปคลิกที่รูปแรก และกดปุ่มโอเค ผังก็จะขึ้นมานะครับ แต่ว่าผังนั้นยังไม่เหมือนกับที่ในตัวอย่างที่เราจะทำตามนะครับ เรากลับไปดูในตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยก็จะมีฝ่ายบริหาร และที่ปรึกษานะครับ แล้วก็จะมาเป็นฝ่ายต่างๆนะครับ แต่ว่าในรูปของเรานั้นยังมีไม่เพียงพอนะครับ เราจำเป็นจะต้องเพิ่มกรอบเข้าไปนะครับ ผมก็จะเริ่มพิมพ์ก่อนนะครับ ฝ่ายบริหาร ที่ปรึกษา ฝ่ายวิศวกรรมและให้คำปรึกษา ฝ่ายอบรมและจัดการองค์ความรู้ ฝ่ายที่3นะครับ ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ คราวนี้นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนแปลงการพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับ โดยผมอาจจะไม่ต้องการพิมพ์อยู่ในกรอบนะครับ ผมอาจจะไปคลิกตรงลูกศรเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้น Type your text here ขึ้นมานะครับ ผมก็ไปพิมพ์ตรงหัวข้อที่ผมต้องการเลือกก็ได้นะครับ ฝ่ายเทคโน โลยีสารสนเทศ เห็นไหมครับแม้ผมจะพิมพ์อยู่ใน กรอบสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือนะครับแต่ว่าข้อความดังกล่าวมันก็จะมาขึ้นอยู่ในผังองค์กรของเราเช่นเดิมนะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับแต่ผมไม่ถนัดแบบนี้นะครับผมก็จะปิดมันไปนะครับ ต่อไปนะครับ เราจำเป็นจะต้องสร้างอีกกรอบหนึ่งนะครับเป็นฝ่าย ธุรการนะครับซึ่ง ในผังของเรานั้นยังไม่มีฝ่ายธุรการนะครับวิธีการก็คือนะครับให้เราเนี่ยเอาเมาส์ไปคลิก ในฝ่ายที่มันอยู่ใกล้เคียงกับที่เราต้องการจะสร้างนะครับคือเราต้องการสร้างกรอบอยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นกรอบที่ใกล้ที่สุดก็คือฝ่ายเทคโนโลยีนั่นเองครับผมเอาเมาส์ไปคลิก พอคลิกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ เลือก Add Shape พอเราเลือก Add Shape นะครับมันจะมี Add Shape อยู่ด้วยกันหลายลักษณะนะครับ after before above below นะครับแล้วก็ assistant นะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับผมจะยกตัวอย่างกรณีอันแรกก่อนนะครับ เลือก after คำว่า after ก็แปลว่า ข้างหลังนั่นเองนะครับแปลว่ากรอบใหม่ที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยจะต้องอยู่หลังจากฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศที่เราคลิกไว้นะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ กรอบใหม่ขึ้นมานะครับก็จะต่อท้ายจากฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศเห็นไหมฮะเพราะเราเลือก after นะครับต่อไปนะครับถ้าผมคลิกที่ฝ่ายสารสนเทศนะครับแล้วก็เลือก before นะครับก็แปลว่ากรอบใหม่จะต้องขึ้นก่อนฝ่ายสารสนเทศนั่นเองนะครับลองดูนะครับ เห็นไหมครับฝ่ายใหม่นะครับจะขึ้นอยู่ก่อนฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าผม เลือกแบบใหม่บ้างนะครับผมเลือก above นะครับ คำว่า above ก็แปลว่าอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับลองดูนะครับกรอบใหม่จะต้องอยู่ข้างบนฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ เห็นไหมฮะ ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศก็จะมาอยู่ด้านล่างแล้วก็มีฝ่ายใหม่ที่อยู่ด้านบนมาแทนที่นะครับ หรือถ้าเกิดผมเลือก below ก็แปลว่าอยู่ข้างล่างกรอบใหม่ก็จะอยู่ข้างล่าง หรือถ้าเกิดผมเลือกแบบ assistant นะครับก็คือ ตัวขยายนะครับตัวแขนงออกมานะครับซึ่งถ้าเราเลือกตรงนี้เนี่ย กรอบใหม่เนี่ยนะครับมันจะเอียงไปทางด้านซ้ายนะครับเป็นตัวให้รายละเอียดกรอบที่เราคลิกนั่นเองครับลองดูนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะมาให้รายละเอียดทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ สรุปนะครับเรามาที่รูปภาพเดิมของเรานะครับเราต้องการได้กรอบใหม่นะครับซึ่งอยู่ใน บรรทัดเดียวกันทั้งหมดนะครับเป็นกรอบที่4นะครับ วิธีการก็คือคลิกที่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเลือก Add Shape นะครับผมต้องการให้ไปทางด้านหลังของกรอบฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับด้านหลังก็หมายถึง after นั่นเองนะครับดังนั้นคลิก Add Shape after กรอบใหม่ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เราเรียกว่าฝ่ายธุรการนะครับ ต่อไปนะครับ ในฝ่ายวิศวกรรมและให้คำปรึกษานั้นยังมีงานย่อยๆอยู่ด้วยกัน2งานนะครับงานย่อยๆนั้นเป็นส่วนย่อยๆของฝ่ายวิศวกรรมนะครับ เราก็มาสร้างงานย่อยๆขึ้นมา คลิกที่ฝ่ายวิศวกรรม เลือก Add Shape 2งานดังกล่าวนั้นจะต้องอยู่ข้างล่างนะครับ เมื่อ2งานดังกล่าวนั้นจะต้องอยู่ข้างล่างนะครับเราก็เลือก below เนี่ยนะครับ ได้กรอบหนึ่งแล้วคลิกที่ฝ่ายเดิมนะครับเพราะเราต้องการให้2งานด้านล่างคือด้านล่างจากฝ่ายวิศวกรรมนั้นมี2งานนะครับเราก็คลิกอีกนะครับ แล้วก็เลือก below อีก ขึ้นมาแล้วนะครับ2งานนะครับ เป็นตามที่เราต้องการนะครับคราวนี้มาดูฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศบ้างก็มี2งานเช่นกันนะครับ เราก็คลิกที่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ เลือก Add Shape นะครับต้องการให้อยู่ด้านล่าง2งาน ไปที่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศเหมือนเดิมนะครับ เลือก Below เหมือนเดิม ก็จะมี2งานนะครับที่แตกรายละเอียดมาจากฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่วนฝ่ายธุรการนั้นมี3งานนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม ที่ขวาเลือก Add Shape เลือก Below ไปที่ธุรการนะครับคลิกที่ธุรการ เลือก Below และไปที่ธุรการอีกนะครับก็เลือก Below อีกนะครับ ได้3งานตามรูปแล้วนะครับต่อไปผมต้องการขยายมันออกไปนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าผังนั้นจะค่อนข้างกว้างหน่อยนะครับเพื่อให้เห็นตัวอักษรนะครับ ผมก็ขยายมัน ซ้ายขวาบนล่างเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาให้รายละเอียดกับ ผังดังกล่าวนะครับ งานอนุรักษ์พลังงานและงานวิศวกรรมนะครับ งานวิศวกรรม ต่อไปนะครับในส่วนของฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับงานออกแบบและวางระบบ และงานสนับสนุนและปรับปรุงระบบ ท้ายนะครับ งานบัญชีบุคคล งานธุรการ งานบัญชี งานบุคคล งานธุรการ ครบแล้วนะครับ เราทำผังองค์กรมาแล้ว คราวนี้ มันเป็นสีส้มนะครับ เราก็ควรจะต้องปรับสีที่เราทำอยู่ที่เป็นสีน้ำเงินนั้นให้เป็นสีส้มนะครับ ให้เหมือนกับตัวอย่างนะครับ วิธีการก็คือนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกอยู่ในกรอบก่อนนะครับ คลิกที่กรอบก่อน พอขึ้นกรอบเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น Smart Art Tool มาให้กับเรานะครับ ให้เราเลือก Design และไปที่ Change Color นะครับ ไปเลือกสีนะครับ มันก็จะมีรูปแบบสีมาให้กับเรานะครับ เราก็เลือกดูนะครับ สีนี้หรือไม่ หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ดูสีที่เราต้องการ สมมุติว่าผมต้องการเลือกสีนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะได้สีนี้ละ ต่อไปนะครับ ก็ทำรูปแบบของมันให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เราก็ไปเลือกที่ Smart Art Style นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปดูว่าเราต้องการสไตล์แบบใด เป็นแบบนี้ไหม เป็นแบบนี้ เป็นแบบใดนะครับ เราก็ลองเลือกดู เป็นแบบเงาเงา หรือเป็นแบบเอียง สมมุติว่าผมต้องการเลือกรูปแบบแบบนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไป ก็จะได้รูปแบบตามที่เราต้องการนะครับ นี่ก็คือการจัดทำผังองค์กรนะครับ โดยเราใช้เมนู Smart Art นะครับ มาช่วยในการจัดทำผังองค์กรบน Microsoft PowerPoint นะครับ